แม่ไม่รู้จะพูดคำไหนกับพ่อแล้วนะ เห็นไอ้ที่หมวกเป็นหมวก อันนี้กันกันแมลงกัน พวกแมงกัดต่อยไหม ไม่เอามาให้คุณพ่อแล้วพ่อไม่ใส่แกก็ไว้ในกระเป๋าข้างหลังอะ เป็นไงล่ะตอนนี้ คนดื้ออย่างคุณพ่อต้องเจออย่างนี้แหละค่ะ สงสารก็สงสารดูเจ็บอย่างแห้ง สงสารมาก เจ็บอย่างแห้งเพิ่น โอ้ยเบิ่งเด้อ เอาไง เฮ้ยไปมุดอยู่ใต้รากไม้อย่างเงี้ยเห็นไหม พัดเอาออกเป็นก้อนแล้วจ้ะ เด้ เอามาเข้ามาเข้า
Rädda kan från det.
เอาลูกออกจากตรง เห็ดแม่ขึ้นอีกแล้วป่ะ
Jag får stanna lite. Jag plockar här.
เบิ่งเด้อ นี่ไว้ สวยๆเลย Hur kan, kan bli komma mycket samma varje gång?
I helvete vad den flög ut.
ฮะ
Ah. Himla bett av någonting. Ah.
Bett på var någonstans?
Är det jordgetingar där? Det var det jag fick. Ah. Gå inte dit och plocka svamp du.
Geting.
Jag har fått ett bett på örat. Svinont gör det.
Kom här då. Jag har Tiger Balm.
Det är getingar som bor i jorden där. Ah.
Är du arg på dem eller?
De är jättes... Det är just...
เนี่ย แม่ดีแม่เตรียมยาหม่องยาอะไรมานะคะ กัน พ่อโดน พ่อโดนผึ้งต่อยไม่เขาเรียกอะมันอยู่ใต้ดินอะทำรังอยู่ใต้ดิน เอาลูกออกมาก่อน อันตราย Inte gå nära dem då.
Men jag har min låda där. Ja.
บินว่อนเลย ทุกคนเห็นไหม บินว่อนอยู่ตรงนั้นน่ะพ่อโดนต่อยอย่างแรงเลย รีบฟอริก
Ah, är det en till här?
Var någonstans?
Nej, där borta, det var någon annan grej. Och det är en geting där igen. Bort.
<laughs> โอ้ป๊าป้าเดินได้ โอ้ยได้เก็บผู้เดียวหรอก คุณพ่อเจ็บ คนมันเจ็บเนาะเขาจะมีอารมณ์เก็บเดินวนไปวนมาอยู่ ต้องรอให้แกหายเจ็บก่อน ให้วิ่งสู้ฟัดเก็บคนเดียวเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอคุณพ่อหายก่อน ดูลูกเป็นห่วงพ่อสอบถามอาการแบบ อือ
Va? Nej, det är getingar där. De är där. I, i skogen där. Inte gå dit.
Inte, inte komma nära mami.
Kolla, pappa blir biten här.
เก็บจังไดล่ะสิเมิดล่ะพี่น้องเอ๋ยคือมาหลายแท้ก็ถาม โอ้ยถาม ถามครับถามแน่แท้
Ser man. Det där, det är mannen.
Akta dig นะ baby เอานะคะ ขาอย่างใหญ่เลย โอ้งาม พักพักกันเลยมาฟิล์มมาเนี่ยอ่ะโอ้ย
Vi vet inte
เด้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  två till. Akta trampa på dem.
Jag inte ta fram.
โอ้ยโอ้ยจะร้อง <laughs> ขี้เดียดแท้
Nej, jag då så. Nej, jag då så. Nej, jag då så.
โซชมมะชนเผ่า
Ken, vi säger hallå Ken.
ฮัลโหลเคน